นี่คือดาราที่ว่ากันว่าสุดยอดสุดปังอลังการงานสร้างบานเพอเวอร์ที่สุดในช่อง 7 สีหรือช่อง 7 HD ล่ะครับ สุดยอดโคตรของโคตรนางเอกที่แสดงได้สุดติ่งกระดิ่งแมวฟินอินจัดโอ้โห อารมณ์เด็ดในการแสดงได้สุดติ่งจริงๆครับคนนี้ inner มาเต็มจัดเต็มครับ แสดงดีเหลือเกินครับสำหรับเจ้าหญิงดิสนีย์เมืองไทยอย่างพิ้งค์พลอย ปภาวดีล่ะครับ แน่นอนว่าสุดยอดดาวค้างฟ้านางเอกของช่อง 7 สี หรือช่อง 7 HD ในปัจจุบันก็หนีไม่พ้นอั้มพัชราภาละครับ นี่คือสุดยอดสุดจัดประหลัดบอกจริงๆ แต่ก็ต้องยอมรับละครับว่าเวลาเปลี่ยนผ่านละครับแหมไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้ตลอดไปครับเพราะตอนนี้อั้มพัชราภาอายุ 47 ย่างเข้าจะใกล้เลข 50 แล้วละครับ ดังนั้นช่อง 7 ก็ต้องเล็งเห็นผลละครับ ต้องปั้นนางเอกดาวรุ่งดวงใหม่ขึ้นมา และคนคนนั้นก็หนีไม่พ้นครับ สุดยอดเจ้าหญิงดิสนีย์เมืองไทยอย่างพิ้งค์พลอย ปภาวดีนี่คือคลื่นโลกใหม่ที่มาแรงแซงทางโค้งจริงๆครับทั้งการแสดง inner โอ้โหสายตาแววตาในการแสดงสุดจัดจริงๆครับหาตัวเทียบหาตัวจัดเทียบเท่าได้ยากเหลือเกินครับสำหรับผู้หญิงคนนี้นางเอกคนนี้นี่คือเจ้าหญิงดิสนีย์เมืองไทยนะครับฉายานี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับนี่คือความสุดยอดสุดปังจริงๆครับสำหรับดาราคนนี้ดูละครหลายเรื่องแล้ว inner สายตาแสดงออกได้สุดจัดตีบทแตกกระจุยกระจายกระจัดกระจายและเมียดละม้อยละมุนละไมเหลือเกินครับคนคนนี้แหละครับคือตัวแทนของอั้มพัชราภาสุดยอดซุปเปอร์สตาร์ดาวค้างฟ้าเมืองไทยของช่อง 7 สีหรือช่อง 7 HD แหละครับสำหรับอั้มพัชราภาและนี่คือว่าที่สุดยอดโคตรของโคตรซุปเปอร์สตาร์ดาวค้างฟ้าเมืองไทยนางเอกหญิงเมืองไทยเช่นเดียวกันครับเจ้าหญิงดิสนีย์เมืองไทยพิ้งค์พลอย ปภาวดีนั่นเองครับฝากติดตามรับชมผลงานของเธอด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับทัศนราคาคุยรถกับข้าวไปแล้วครับ